บ่มันขึ้นเฮือน
สวัสดีครับคุณตาครับ
เออว่าดีว่าดี
ฝันไปน้อน้อบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้ว
โอ้คุณว่าฝันมันก็ฝันอยู่นั่นล่ะมันนั่งฝันบ่เป็นเรื่องเป็นเล่าเป็นแต่เป็นเรื่องเป็นคำดอก
บ่
ฝันต้องไปลุยน้ำลุยพงอยู่ทางไหนดอกจักว่าไปใส่ดอกเป็นมูลเอเอโลด ก็เลยพ่อหูจัก
ว่าท่านมีตัวเอาที่เลขฝันที่
เออเลขฝันบ่ทันมีตัวเอาดอก กันฝันนี่เว้ากล้าขึ้นรถดอก
ใกล้ๆมือพุ่นล่ะเขาสิรู้จัก
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเลขเก่งนี่เนาะเขาคักเขาแน่เนาะ
เออเลขเก่งเขา
เขาเทิงล่างเทิงบนมันคือคักคือแน่แท้
ทั้งล่างทั้งบน ผู้เป็นนั่นแหละจังว่าอยากให้มันนั่งนำ
โอ้ โอ้อาจารย์เพิ่นเก่งมาให้มันบ่
เออเพิ่นก็เจ๋งมาให้ทุกงวดนั่นละแล้วตัดสิเบิ่งเอามักหลักใด
ครับ คุณตาก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่ง
เออมาเปรียบเทียบกับมันเข้ากันเปล่าเขาก็ซื้อรอดลองเบิ่งเท่านั้น
ครับครับ
นั่นละจังว่าอยากให้เพิ่นมานั่งนำแน่ให้พี่น้องเพิ่นเห็นหน้าเห็นตาแน่
แต่ว่างวดนี้เด่นคุณตาก็ได้เอามาแล้วมันบ่ตัวเลขนี่
กับ บ่ได้ อันน่ะ
เลขเก่ง
บ่ท่านเฮ็ดหยัง ผู้นี้
โอ้อาจารย์เพิ่นบ่ท่านเฮ็ดมาให้แต่ว่า
บ่ท่านเฮ็ดมาให้
คุณ
ตะวันเฮ็ดไว้ก่อน
ตาเก่งไว้แล้วของคุณตา
เออ
เก่งไว้แล้ว
ก็เลยเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าอาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
โอ้
มีเจ้ตัวเพิ่นเก่งไว้
อาจารย์ใหญ่เพิ่นว่าสี่ตัวนี่แหล้วท่าน
เออก็เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะเนาะสิมาเบิ่งใส่กันสิตัดเอาจังไดนะ
โอ้
อันนี้ว่านึงเพิ่นเฮ็ดไว้ก็ตัดเอา
แต่ว่าตัวมักตัวชอบมีแล้วในใจ
มีแล้วอยู่ในนี่มันสิเข้ากันกับของเพิ่นบ่เท่านั้น
ครับ
<laughs>
แต่ว่าเฮาต้องรออีกเนาะเพราะว่า
เออ
อาจารย์เพิ่นก็บ่ท่านได้เฮ็ด
บ่เพิ่นว่าได้เฮ็ด
แต่ว่าเลขของคุณตาก็ได้เก่งไว้แล้ว
นี่ก็เอาไปแน่มังกร
ครับเอาไปแนมเบิ่งก่อนเพราะว่างวดที่ผ่านมามันเข่าคักเข่าแน่เข่าทั้งล่างทั้งบน
บาทนี่ เออ พอเป็นแนวทางเบิ่งไว้
ครับเบิ่งไว้
ได้มารุ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วก็สิ มาไปอีกมันสิเข้ากันได้สิ จุกให้ละแม่
ยังฝันอีกเนาะบาดนี้ยังว่าท่านฝันเนี่ย
เออนั่งฝัน
ฝันเมื่อคืนก็ว่าเป็นเรื่องเป็นราวติ
โอ้ยบ่เจ้าฝันตั้งแต่บ่แม่นดอกเลข
ฝันบ่แม่นตัวเลขเลยมันบ่เมื่อคืน
บ่ ฝันเป็นเลขบ่ฝันตั้งชั้น
บ่
จะไปลุยน้ำลุยตมลุยพ่องจังไดจักมันไปใส่หามีผู้หญิงอยู่ดิ
บ่
มีผู้หญิงไปนำอยู่
แต่มีผู้หญิงไปนำแสดงว่าซียังมีอยู่ตัวนี่
จัก ก็บ่แน่ว่าเอาไป
อ้าวบ่เนี่ยดิ
บ่แน่
อันมีผู้หญิงไปนำมันก็สิมีซีมานำตัว
เพราะว่าเลขนี่มันบ่ทันได้ นั่นเรียงทางไหนมันบ่ทันได้ขอนมันบ่ทันได้ห้อมมันเลยบ่ทันรู้จักตัดว่ามีตัวนั้นตัวนี้
ครับอันนี้มันก็เพิ่ง วันที่6เนาะมื้อนี้เนาะ
วันที่6แล้วบ่
แม่นมื้อนี้วันที่6มื้อวานวันที่5 5ท่านว่า อันนี้วันที่6ก็ยังอยู่อีก10มื้อ 10 ก็มือเลขออกเนาะ
แม่นโอ้ยังอยู่หลายหลายมืออยู่
ครับยังหลายมือ งวดนี้อาจสิมีน้ำตาเทียนก็ได้เดี๋ยวหาแนวมาให้คุณตาเฮ็ดอยู่เนาะคุณตาเนาะ
อืม อืมเออ เอามาลองเบิ่งดู
ครับเอามาเบิ่งถ้าเป็นตาเฮ็ดก็
มันเขา ก็เป็นว่าเฮ็ดนี่แต่ว่ามันจะแม่นโลดมันก็บ่แม่นเดิ
สิเฮ็ด แม่น
เขาต้องหาเนี่ยมาเฮ็ดเบิ่ง เทียบ ใจกับลองเบิ่งมันคือบ่
ครับ
เท่านั้น เต้ากันของแท้มีท้องสำลิดปั๊บตะเกามันก็เข้า
แม่นโหลดติ
ก็เคยได้อยู่ แห้งเตี้ยก็ ว่าปอกปูนมาเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้ก็มี
แม่นแม่น
บ่มีสักโตก็มี
เลขงวดที่แล้วมันเลยเก่งว่าขึ้นว่าสิมีหาย
ถ้าลังเทียเป็นสามโตเฮาก็บ่จักคำสิเอานำสินะ อืม
แต่มันหายอย่างเดียวเลยโอ้มัน05วันนี้มัน
แม่นนี่เหลือติ
โอ้แม่นเด็ดครับ
งวดนี้นี่คุณตาเพิ่นก็เก่งไว้แล้วล่ะเลขก็ได้เนาะ
แจ้งไว้แล้วล่ะ
ยัง
เขาพอเป็น
เก่ง
มีติดอยู่ดิ
แนวทางไปไว้จักก่อน
เอาไปเป็นเนี่ย
งวดที่มาเนี่ยยังมีติดหายังมีติดอยู่5กับ3
5กับ3ยังมีสิทธิ์เยืนบ่
5กับ3กับ0มีติด จักสิแม่นตัวใด
ครับ
ต้องมีติดตัวหนึ่งให้ได้อยู่
ต้องมีติดตัวหนึ่งเนาะ โอ้เพื่อน เลขคุณตา ฝันแม่นเพิ่นเก่งไว้นี่ มันมีเลขสามตัวนี่จับคู่สามตัวนี่มันมีอยู่สองหางเนาะคุณตาเนาะ
อืม
มีอยู่สองหาง แต่ว่าเลข จับคู่สองตัวนี่มันก็มีอยู่7หาง แต่ว่าขีดเส้นใต้ให้แค่4หาง
อืม
ขีดเส้นใต้ให้4หางก็มีเลขทูบแถมมาอีกงวดนี้
นี่เรียกตัว
ไปจุดเมื่อใดก่อนคุณตาเลขทูบ
โอ้จูดหมู่บ้านนี่เรียกตัว
จุดมือว่านนี่ที
เออ
จุดขอปูดำ
เออพอปูดับ
ขอปูดำ งวดนี้มีเลขทูบแถมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เออ
แต่ว่าอันนี้บ่ท่านแม่นบ่ท่านได้สรุปเด้อพี่น้อง
อืมอืม
เพราะว่าอันนี้เอาไปให้พี่น้องว่าไปเสี่ยงไปเป็นแนวทางมึงก่อน
อืมเออ
คุณตากับบ่ท่านได้ฝัน
เออ
ถ้าฝันแล้วก็สิมาเปรียบเทียบกันเบิ่งเอกเนาะครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าคลิปนี้เอาไปให้พี่น้องเอาไป
อืม
เขียนเสียงล่องเบิ่ง
อืมเสียงน้องเบิ่งเออนะ
บ่ท่านลงทุนก็ได้เนาะ หรือว่าถ้ามักก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้โลดเนาะ
สอเฮาสิตัดสรุปได้บ่ก็มีหลายช่องทางมาใส่กัน
ครับ มันต้องมีการวิเคราะห์เนาะ
เออ เออ
ตัวเลขก็ต้องมีการวิเคราะห์ว่าสันคุณตาว่าเนาะ
เป็นจังซั่น อืมอืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องก็
แต่มันบ่อันนั้นแล้วมันบ่คักบ่แน่ก็บ่
ตอนนี้ก็เป็นเบื้องต้นเนาะ
เออก็บ่อยากให้พี่น้องเสียเงินเสียทองเด้
แม่น เอาให้คุณตาเบิ่งดูตัวเลขเลยก็จับให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำ
เออ พี่ที่เนาะ
แม่น
เออนี่ละพี่น้องก็ได้เบิ่งเอา มักก็จังค่อยเล่น
ครับ
เลขเก่งเด้นี่บ่มันเลขฝัน เลขเก่งเนี่ยเบิ่งโตมันคือบ่
อันคือก็จัง
เออยังได้สรุป นี่ก็เบิ่งครับ
ถ้าเบิ่งมันก็คือหลายเนาะคุณตาเนาะ
อืม
งวดนี้มีเลขถูกน้ำเด้อพี่น้องอยู่ทางใต้ เลขถูก เลขจับคู่สามตัวของคุณตาฝันแม่นนะครับจับคู่สามตัวมี067 268 067 268จับคู่สองตัวก็มี67 68 48 26 61 17 06 27 30นี่อยู่เจ็ดหางครับ แถมเลขทูบอีกครับพี่น้องครับเลขทูบ128เลขทูบขอปูดำครับ ก็ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะคุณตาเนาะ
เออไปวิเคราะห์มันดู
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะชุดนี้
นะครับ <laughs> เออ
แต่ว่าคุณตามักตัวใดก่อนครับที่
68กับ48นี่ละ
68กับ 48คือตัวเน้นเลยบ่ครับ
เออ เออ นี่ละก็คิดว่ามันจะแม่นตอนนี้ละ เลขกันนะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็
อ๋อเออมันมีเลขอยู่สี่โตกันเลขติดศูนย์ก็มีอยู่06 30
เท่านี้แมันบ่ครับ
เออบานนี่เลข เลขว่าติดศูนย์เนี่ยมันจะมีอยู่68กับ 48 เออ
เท่านี้แมันบ่ ที่ว่า
ตัวที่เน้นๆแน่ได้หรอ
ที่หน้าสีมามันเอาไป
เออเออ
ที่เก่งไว้เนาะ
เออที่เก่งไว้ เออนี่แหละอันเจละพ่อแม่พี่น้องกับเพิ่งเอาตัว เออมักก็จังค่อยเล่นบ่มักก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็มาฟันดีก็เล่นโลด
<laughs> ถ้าฟันดีก็ฟาดลวดที่คุณตา
<laughs> พลาดโลด เออเอาเดี๋ยวละพี่น้องก็ได้
เอาถ่ายคลิปแล้วก็ให้คุณตาให้พรให้พี่น้องเพิ่นเด้อครับให้เพิ่น
เออให้โชคดีเด้อพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งก็ได้ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแนมนำก็ได้ให้มีโชคมีไส้ให้เป็นจัง
โชคเพิ่นหมาน
ความปรารถนามันแห่งหายากเงินชั่วมือนี่ มันก็คือตะเลขเท่านี้ <laughs> เฮ็ดงานหนักบ่ได้แล้วเอาพี่น้องเบิ่งเอา
ครับ ครับขอบคุณคุณตาหลายๆครับ
เออสาธุ